สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้วท่าเรือค่ะ พบกับแคทโชติกาแขกรำค่ะ คุณผู้ชมคะท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก และเป็นท่าเรืออันดับต้นๆของประเทศไทย เพราะฉะนั้นที่นี่นะคะคือฐานเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากๆค่ะ แต่ค่ะทางท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ไม่ได้ดำเนินแค่ทางด้านธุรกิจเพียงอย่างเดียว เพราะว่าทางท่าเรือแหลมฉบังนะคะ จะต้องอยู่กับชุมชนนะคะ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โดยรอบ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองทางท่าเรือเนี่ยก็จะต้องมีโครงการ CSR เข้าไปดูแลเข้าไปช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่โดยรอบนะคะ รายการของเราจึงจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามโครงการแล้วก็กิจกรรมดีๆต่างๆ มากมายที่ทางท่าเรือได้จัดขึ้นค่ะ แล้ววันนี้นะคะเป็นเทปแรกด้วยนะคะ ทางท่าเรือแหลมฉบังของเราเนี่ยก็ได้มีโครงการดีๆ เป็นโครงการที่มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆ เยาวชนที่เป็นลูกหลานของชาวบ้านในพื้นที่ละแวกใกล้เคียงกับท่าเรือ เดี๋ยวกิจกรรมและภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างไปติดตามพร้อมๆกันด้านในเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับร้อยตำรวจเอกธนาบดีทูบเทียนรัตน์ค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังค่ะวันนี้นะคะอยากจะให้ ท่านผู้ช่วยเนี่ยได้พูดถึงโครงการที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ
ครับโครงการเป็นชื่อว่าโครงการ ทุนการศึกษาเพื่อการยั่งยืน นะครับ สำหรับชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบังอันนี้เป็นโครงการCSR ของท่าเรือแหลมฉบังซึ่งเราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี เริ่มแจกทุนมาตั้งแต่ปี 2557 ครับ เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนรอบพื้นที่เนี่ย ระดับอุดมศึกษาได้รับการ พัฒนาด้านการศึกษา ครับ แล้วก็เป็นกำลังหลักของประเทศชาติ
ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางท่าเรือเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนการศึกษาของเยาวชนแล้วในปีนี้อยากจะทราบว่าทางท่าเรือได้มอบให้กับเยาวชนทั้งหมดกี่ทุนแล้วก็เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ
ปีนี้มอบให้เยาวชนไป 43 ทุนเป็นเงิน 900,000 บาทเศษนะครับ โดยแล้วก็เราทำมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2557 ถึงปี 63 เนี่ย ทั้งหมดแจกไปแล้ว 87 ทุนเป็นเงิน3 ล้านบาท3 ล้าน8 แสนบาทเศษครับ
คือโครงการนี้ท่าเรือจะจัดขึ้นในทุกๆปีใช่ไหมคะ
ทุกปีครับ
ค่ะแล้ว นอกจากนี้เกณฑ์ในการคัดเลือกเยาวชนเพื่อรับทุนเนี่ยมีอะไรบ้างคะท่าน
ก็เป็นหลักเกณฑ์ ทั่วๆไปซึ่งแต่ว่าจำกัดอยู่ที่ ผู้เยาวชนในพื้นที่รอบท่าเรือแหลมฉบังนะครับก็หนึ่งก็คือว่าเป็นผู้มีการศึกษาดี เป็นผู้มี อัธยาศัยหรือว่าความประพฤติดีนะครับ แล้วก็เป็นผู้มีน้ำใจดีก็คือว่า 3D ครับ
เป็น 3D อย่างที่ท่านได้บอกมานะคะและนอกจากนี้โครงการนี้หลังจากที่เยาวชนได้รับทุนไปแล้วได้มีการติดตามหรือว่าผลจากการมอบทุนไปแล้วว่าเด็กๆไปในทิศทางไหนอะไรบ้างคะ
ครับเราก็ติดตามผลแล้วก็จากที่ผ่านมา มีเสียงเขาเรียกอะไรรายงานกลับมาว่า
เป็น feedback กลับมาใช่ไหมคะ
เป็น feedback กลับมาก็ได้รับคำชมเชยแล้วก็เรียกว่าเด็กได้รับ นักศึกษาที่ได้รับทุนไปเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตก็บางคนก็เป็นแพทย์บางคนก็เป็นวิศวกรบางคนก็เป็น หลายๆด้านด้านการเงินด้านบัญชีก็ทำงานในที่ราชการแล้วก็เอกชนที่ สำคัญสำคัญครับ
ก็ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของทางท่าเรือแหลมฉบังนะคะคุณผู้ชมคะทางท่าเรือแหลมฉบังไม่ได้มีแค่โครงการที่มอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ว่ายังมีอีกหลากหลายโครงการนะคะที่ทางท่าเรือเนี่ยได้ทำ CSR นะคะให้กับรอบๆชุมชนท่าเรือแหลมฉบังแต่จะมีโครงการอะไรบ้างนะคะทางรายการรอบรั้วท่าเรือของเราเนี่ยจะนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะในทุกๆสัปดาห์แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็จบลงแล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ